โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมพื้นที่ชายแดนดำเนินงานภายใต้แผนงานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เป็นแผนงานด้านความมั่นคงที่มีกอรมน และกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า เป็นหน่วยงานเจ้าภาพในการดำเนินงาน โดยคณะการทำงานจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนได้มีการขับเคลื่อนงานเพิ่มประสิทธิภาพควบคุมพื้นที่ชายแดน เพื่อทำลายความพยายามของสภาองค์กรนำ สภาสั่งการ และสภาบริหารเขตแกนนำในต่างประเทศ ในการนำวัตถุระเบิด สารตั้งต้นประกอบระเบิด และสิ่งผิดกฎหมายผ่านพื้นที่ตามแนวชายแดนเข้ามาก่อเหตุรุนแรง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมพื้นที่ชายแดน มีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย สภาองค์กรนำ สภาสั่งการ สภาบริหารเขตแกนนำในต่างประเทศ ประชาชนในพื้นที่ โดยมีคณะทำงานจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน เพื่อเสริมความมั่นคงได้แก่ หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส หน่วยเฉพาะกิจยะลา และหน่วยเฉพาะกิจสงขลา เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงาน โดยผลจากการดำเนินงานโครงการดังกล่าวมีตัวชี้วัดคือ สถิติผลการจับกุมการกระทำผิดตามแนวชายแดน การประเมินผลไตรมาสสามคิดเป็นร้อยละแปดสิบ จากความพยายามในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงทำให้ทุกภาคส่วนได้มีบทบาทที่ชัดเจน มีส่วนร่วมในการปกป้อง สร้างความมั่นคง มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สร้างสันติสุขคืนสู่พื้นแผ่นดินไทยได้อีกครั้งค่ะ